สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนานิชาปวิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อจิ้มลิ้มค่ะ ชอบคณิตค่ะ เริ่มประมาณม.2 เทอม2ค่ะ ชอบพี่เอ๋ค่ะ เพราะว่าพี่เอ๋สอนสนุกแล้วก็มีเรื่องผีมาเล่าให้ตื่นเต้น แล้วก็ชอบมีแบบคำพูดมาเป็นแรงบันดาลใจให้เราค่ะมี summary นะคะมันหนูได้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คืออ่านเล่มนี้เล่มเดียวพอค่ะ คือเหมือนแยกเป็นเรื่องดูว่าจุดไหนเราควรระวังจุดไหนต้องเน้น แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ย อย่างโจทย์แบบนี้ต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ confirm คุณภาพที่สัมผัสได้จริง
สวัสดีครับ ชื่อปณิธานเจือสุวรรณกุล ชื่อเล่นแทนครับ เริ่มเรียนกับวีตั้งแต่ป .6 ครับ โดยเรียนคอร์สม.ต้น ชอบวิชาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ครับ เพราะว่าเป็นวิชาที่สามารถสัมผัสได้จริง แล้วก็มีความเป็นเหตุเป็นผลครับ พี่ๆทุกคนสอนสนุกมาก แล้วก็ทำให้เข้าใจเนื้อหาได้มาก ขอบคุณพี่ๆวิวติวเตอร์ที่ทำให้ผมสอบแพทย์ได้อย่างที่ตั้งใจครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนิชาพงเดชนะคะ ชื่อโอปอค่ะ เริ่มเรียนตั้งแต่ประมาณม.2 เทอม2ค่ะ เคมีที่หนูลงของพี่ไผ่ วิธีที่พี่เขาสอนจะเป็นเกี่ยวกับการตัด factor คือการตัดหน่วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือมันทำให้เราเอาไปประยุกต์ใช้กับฟิสิกส์ได้ด้วย แล้วก็มันทำให้เราทำโจทย์ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องจำสูตร ประโยชน์ของ We Summary ก็จะเป็นคือมันเป็นเล่มที่สรุปรวมเนื้อหาได้ดีมากๆค่ะ ทั้งภาคทฤษฎี แล้วก็คือหลังจากเนื้อหามันก็จะมีเกี่ยวกับเป็นตัวอย่างโจทย์ที่ทำให้เราไม่ต้องไปเปิดหนังสือหลายๆเล่มอะค่ะ คือช่วยประหยัดเวลาของเราไปได้เยอะมาก แล้วก็เป็นการเหมือนกับรวบยอดความคิด แล้วก็ทำให้เรามองเห็นภาพ แล้วก็จัดเรียบเรียงความคิดในหัวได้อย่างเงี้ยค่ะ พี่เจ๋งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภศรบุญมีเย็น ชื่อเล่นว่าไข่มุกค่ะ หนูลงวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ แล้วก็เคมีค่ะ พี่ฟาร์มจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของวิธีการพูด พี่เขาจะพูดได้น่าสนใจ แล้วก็อธิบายได้ชัดเจนละเอียด แล้วก็จะมี trick การจำแปลกๆหน่อย แต่ว่ามันทำให้จำได้ อย่างเช่นในเรื่องของของไหลอะค่ะ ที่เขาจะมีให้จำว่า F เท่ากับวืดวืดพอพี่เขาพูดแบบนี้ก็คือมันก็จะทำให้ จำสูตรนี้ได้อะค่ะ หนูมี V Summary 2 วิชาคือคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ค่ะ เวลารอบแรกที่อ่านทวนนะคะ คืออ่านจาก V Summary ก็คือถ้าเรียนจบมาแล้วอ่าน V Summary มันจะเข้าใจมาก เพราะว่ามันก็คือสรุปเนื้อหาทั้งหมดนั้น แล้วก็พร้อมกับตัวอย่างโจทย์เล็กๆน้อยๆ มันทำให้อ่านแล้วเข้าใจค่ะสำหรับการเรียน WeCan มีประโยชน์ในหลายเรื่องมากๆเลยค่ะ ช่วงที่เราจะสอบอะไรแบบนี้เราอยากเร่งเรียนก็ระบบ WeCan ก็มีประโยชน์มากๆ ที่ทำให้สามารถเร่งเรียนให้จบตามที่เราต้องการได้ค่ะ สุดท้ายนี้หนูก็อยากขอบคุณพี่ๆ WE BY THE BRAIN ทุกคนนะคะ ที่ช่วยให้หนูสามารถสอบแพทย์ได้ตามที่หนูตั้งใจไว้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พอได้สัมผัสกับน้องๆนะครับได้พูดคุยกันเนี่ยพี่ก็ดีใจมากเลยที่แบบอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะมีคุณหมออารมณ์ดีนะครับ แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นคุณหมอที่ดีเพื่อรักษาคนไข้นะครับส่วนน้องๆที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องม.ต้นม.4 ม.5 นะครับอยากให้เอาพี่เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็พี่เขาขออวยพรให้ ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ๆเขานะครับ